ฉันอยากเห็นสีหน้าแกว่ะ โอ้ท่านี้เหรอ
โตเกียว ญี่ปุ่น ถ้าคอบลากับซาแทนอยู่ในทำเนียบขาว โลกก็ตกอยู่ในอันตราย สตอร์มชาโดว์เจ้าจะต้องบอกแผนสุดท้ายของคอบลา ไม่เช่นนั้นเจ้าจะ เทียบกับที่เจ้าเคยใช้ฆ่าอาจารย์ของ ดาบที่เจ้า ได้รับมาจากอาจารย์ใหญ่ผู้ล่วงลับ เจ้ามีอะไรจะแก้ตัวไหมว่าความริษยาและชิงชังทำให้เจ้าสังหารอาจารย์ใหญ่
ความชิงชังอาจก่อกุมหัวใจเรา จนไม่มีความรู้สึกใดๆเหมือนกับปลาที่ไม่รู้ตัวว่ามันอยู่ในน้ำ เส้นทางของข้าถูกเลือกโดยศัตรูของข้า มันใส่ความว่าข้าสังหารอาจารย์ใหญ่ และเพื่อนของข้า ก็เชื่อคำมัน ทำไมเราจึงต้องอธิบายกับคนที่ตาบอดเกินกว่าจะมองเห็น ว่านั่นคือเลือดของอาจารย์ใหญ่หรือไม่ แต่มันไม่ใช่ เดี๋ยว ดาบข้า เหล็กอารักชิคากิไม่มีวันหัก ข้าเฝ้าถามตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่า ใครกันที่เคียดแค้นข้าจนอยากทำลายชีวิตของข้า
ข้าขออภัยต่อเจ้าสตอร์มชาโดว์แต่ใครกันที่ได้ประโยชน์ที่สุดจากการใส่ร้ายป้ายสีเจ้า ผู้ปราบหนุ่มที่เคยขับไล่เจ้าใช่หรือไม่ เขาจะเป็นชายที่เจ้าไล่ล่าแขนของเขา บางคนที่ให้การต้อนรับเจ้า ให้ความเมตตาต่อเจ้า
เขาต้องการใช้ข้าตัวตนใหม่ที่ข้าเป็น นักรบที่มีทักษะฝีมือและโทสะ ทรยศข้ามีความสามารถในการกระทำสิ่งที่ อำมหิต และฉกาจในการ แปลงโฉม ซาแทน ใช่
เล่าแผนการของเขากับคอบล่ามาเถอะ เราจะได้ร่วมกันต่อสู้เพื่อกำจัดศัตรู คนเดียวกัน
ขอบใจ ถ้าพ่อมาเห็นฉันตอนนี้
เธอพูดถึงอะไร
เขาคงไม่เชื่อ
ทำไม
บ้านเราเป็นทหารสามชั่วคน อยากมีลูกชายรุ่นที่สี่ แต่แม่มีฉัน
เขาต้องภูมิใจในตัวเธอมากสิ
พ่อไม่ศรัทธาในทหารหญิง ฉันถามเขาว่าทำไม เขาบอก เขาไม่ต้องการฝากชีวิตไว้ในมือผู้หญิง รุ่งขึ้นฉันสมัครทหาร แล้วใช้เจ็ดปีต่อมา แต่งตั้งยศสูงกว่าเพื่อให้เขาตำหนิฉัน
แล้วสำเร็จไหม
พ่อตายก่อนจะถึงวันนั้น
เสียใจด้วย มีเรื่องหนึ่งเธอฟังแล้วอาจจะรู้สึกดี ฉันคิดถึงสาวชุดแดงนะ เธอสวยมากเลย
โทษฐานขึ้นภาษี
ทำเหมือนแกเสียภาษี
ฉันไม่ได้ตกเพื่อตัวเอง
เอ้ย เดี๋ยวต้องใช้งานมัน อีกอย่าง เราเป็นคนหน้าเงิน Storm Shadow เข้ามาหรือยัง
ไม่ต้องห่วงไอ้หมอนี่ มันยิ่งกว่าพร้อมสิ
ฉันไม่ถูกใจคณะรัฐมนตรีแก ไม่ทำประชามติ ก็ได้แบบนี้
พอแล้ว จากนี้ฉันก่อนเอง ใครควบคุมกระเป๋าใบนี้ได้ก็ควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐและชะตากรรมของมนุษยชาติ ลืมตาดูมันซะท่านอดีตประธานาธิบดี
ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ ลืมตาสิ
ซูสพร้อมแล้ว เราต้องการแค่ชิ้นส่วนปริศนาชิ้นสุดท้าย
ทำสิ
ประวัติศาสตร์จะตีตราบนหลุมแก ไม่ใช่หลุมฉัน หลุมแกต่างหาก
ได้ความว่าไงเจ
ซาแทนจดจ่ออยู่กับการประชุม nuclear summit มันต้องเป็นหัวใจของแผนการมัน
ถ้างั้นดีนั่นก็คือเป้าหมายเรา
โอเค
พวกเราระวัง ฉันว่าฉันไวกว่าแก Snake Eyes ไอ้บ้านินจา ดีใจที่เจอแกเพื่อน
จริง
จริง
ถอยไป
เขาเป็นพวกเรา
ฉันไม่ใช่พวกแก